อ่ะครับวันนี้ครับมาเบิ้งสวนเห็ดละโงกครับ โอ้ยครับมาเยี่ยมชมสวนเห็ดละโงกพุ่นน่ะ
มันเจ้าสุญญา
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับมาเบิ่งมาเบิ่ง ปลานี่ครับ นี่ครับมาเบิ่ง เห็ดละโงกครับ ของแท้ครับของแท้ครับมันเป็นไข่อยู่ เห็ดตะไคร้ก็มีครับเห็ดตะไคร้ก็มีพี่ เอ้ยเบิ่งหน่อยพี่ เห็ดตะไคร้พี่ เบิ่งครับ ปลาเห็ดธรรมชาติ ครับมาเบิ่งมาเบิ่งพี่มาเบิ่งมาพี่เห็ดมา
อันดอกบานผมไม่ทำเชื้อแม่เอาเยอะๆน้ำเชื้อผมเยอะ
มาเบิ่งคนเรื่องปาน ดอกตุ่มโอ้ มันธรรมดาครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
พี่เห็นโม่อยู่พี่
คนพี่เห็ดละโงกไงไหมมาเบิ่งมาเบิ่ง
เข้ากำปั้นนะครับ
เบิ่งเบิ่ง นี่ครับนี่เห็ดละโงกของแท้ครับดอกบักง่ายมันกำปั้นผม
แม่รัดมาทางนี้
มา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 เบิ่งสิดอกบานเขาเลยจะเฮ็ดเสื้อครับ
อันนี้เราไม่ทันแล้วก็เหี่ยวหมดแล้วไม่เป็นไรเราปล่อยเลย
ไม่ได้เป็นเสื้อ งามงาม
เดี๋ยวผมไปจะพาไปดูหมูงามๆตรงนี้
โอ เคพุ่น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 เพิ่นเฮ็ดเสื้อครับไปเฮ็ดเสื้อ พุ่นมาเบิ่งน้ำเพิ่นพุ่นไปเบิ่งคนมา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  พุ่นหมูนี่งามงามเดี๋ยวเบิ่งโอ้ พุ่นอยู่บนดอกคันแดงเนี่ย
ผมจะไขข้อข้องใจอันนึงลูกค้าสงสัยนะปุ๋ยเคมีใช้ได้นะครับไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
อ๋อ เนี่ยครับมาเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งแน่เฮ้ยเว้ย เว้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ เดี๋ยวละโงกแท้ครับของแท้เพิ่น
สีส้มเลย
ดอกสมงามงามนี่มะโมนึงบักไงพี่บานเสเวอร์ครับมาเบิ่ง
อ๋อ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งแน่ โอ้ยเอาคนใดสนใจมาครับมา เอา
มีเกิดจากต้นพยุงด้วยนะแต่ไม่ใช่
อ๋อมันไปจากต้นยาง เจ้าเจ้าเจ้า โอเค
ตามชื่อ
พุ่นอยู่พุ่น พุ่นน่ะ
เดี๋ยวมาดูในอยู่ในต้นพยุงกันครับ
เอ้ยพุ่นน่ะเอ้ยเห็นละโงกครับเห็นละโงก มันเขาก็เลาะออกครับเลาะ เออก็ทำทาซื่อๆนะขึ้นโอ้ยโอ้ย
เอาได้นี่จ้านี่แบบนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าแบบนี้ค่ะเอาไว้ก่อน
ฮะ เก็บ เอาเก็บบัดนี้
เจ๊ที่มาเก็บเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย
พ่อหนาววะ
เฮ้ย ได้การได้การ
มื้อเช้านี้แฮงมีแต่รุ่นนี้เด้อมื้อเช้านี้